อ่ะก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับ สายน้ำมากิน อยู่ที่ร้านช่างอัดพิจิตรครับ รับซ่อมเครื่องคูต้ายันมาของรถไถนาทุกรุ่นนะครับ อันนี้เขาซ่อมด้วยนะครับ แล้วก็ขายด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูครับอัปเดตกันหน่อยครับสำหรับร้านอ่าช่างอัดครับ วันนี้ว่ามีสินค้าตัวไหนมามั่ง มีตัวไหนจะนำเสนอบ้างพี่อัด
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ นี่นี่ครับตัวจริงเสียงจริงครับ <laughs> ช่างอัดบางคนอาจจะเคยเห็นตามสนามบ้างครับ
จะมีหลายตัวครับ มีเก้าห้าร้อยสิบ
ตัวนี้
ยันมาอันนี้เก้าห้าครับเนี่ย
เก้าห้า
เก้าห้า อันนี้เครื่องซ่อมแล้ว
บิวแล้ว
วิวแล้ว
เท่าไหร่
หมื่นสี่ห้าร้อย
หมื่นสี่ห้าร้อยนะครับผมนี่ครับราคาหมื่นสี่ห้าร้อยเดี๋ยวดูเครื่องกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูโครง
ผมไว้ผมไว้
เดี๋ยวขอฟังเสียงหนะครับสำหรับตัวนี้ นี่นะครับอาจจะหมดหน้าไรนาแล้วครับแต่ใคร
อืม
ที่จะพอหาอยู่รีบมาหาไว้ก่อนนะครับ นะฟังเสียงฟังเสียงนะครับ เออไฟติดด้วย เนี่ยเก้าห้าครับผมหมื่นสี่ห้าร้อยครับนี่
แล้วก็มี อาร์ ที เก้าศูนย์ครับ
มีตัวนี้สิบเอ็ดสิบเอ็ดเท่าไหร่ช่างอัด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดนี่หมื่นเจ็ดห้าร้อย
หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับ
อ่าเจ็ดห้าร้อยซ่อมแล้ว
ซ่อมแล้วครับ
อ่าแล้วก็มี
ตัวนี้
อันนี้ครับ อาร์ ที เก้าศูนย์หมื่น
อันนี้เก้าเก้าแรงครับเก้าแรง
หมื่นห้าห้าร้อยเป็นรถเดิม
หมื่น
หมื่นห้าห้าร้อย
หมื่นห้าห้าร้อยนะครับ
อ่าเป็นรถเดิมนะครับ
เครื่องเดิมครับผมเครื่องเดิมเครื่องเดิมไม่แกะ
เครื่องเดิมไม่แกะ ติดดีติดดี
นี่ครับอ่ะแต่ลองฟังเสียงตัวนี้ ก็ ตัวนี้มันก็นานแล้วเนาะอย่าไปดูสีนะครับให้ฟังเสียงเครื่องซื้อเครื่องครับ โอ้โดดโดดอ่า โอ้นิ่มจริงครับตัวนี้น็อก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 เลยครับ นี่ครับ เดิมๆไหมพี่เดิมๆเนาะ
ครับ
นี่ครับ
รถเดิมๆเลยครับ
อย่าไปดูสีภายนอกนะทุกคนเพราะพี่รถมันอ่ารุ่นเนี้ยมันจะเป็นเป็นสิบปีแล้วเนาะ
มันมันนานแล้วเนาะเออใช่มันจะซีดหน่อยครับ
สิบปีแล้วครับ เราถ้าซื้อเครื่องอาศัยฟังเสียงเครื่องครับ
แต่ว่า ใช่
พี่อัดรับ แม่เอาแล้วครับ ขนาดยังไม่ได้ลงคลิปเลยครับปิดไปแล้วหนึ่งตัวมือเล้งครับตัวนี้ ปิดไปที่หนึ่งหมื่น สี่พันกว่าบาทครับ มือเล้งบางนาครับนี่นี่ครับลูกค้า ชึบ ปึ๊บ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวมาดู อี ทีสิบเอ็ดแรงกันบ้างครับตัวนูนครับ
อ่า
นี่ครับตัวนูนตรงไหนนี่ครับมันนูนตรงนี้ครับนี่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 เดี๋ยวงงครับอะไรนูนนูน
<laughs>
หมื่น
หมื่นแปดครับ
หมื่นแปดครับสิบเอ็ดแรง
หมื่นแปด
ปึ๊บ อ่านี่นะครับ เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้แกะยังพี่อัด
เดิมครับ
เดิมเลยใช่ไหมโอ้เดิมมาหายากนะครับเครื่องเดิม อี ที ที่เป็นแรงเดิมๆเนี่ยเพราะส่วนมากถ้าเครื่องรุ่นนี้เขาจะแกะหมดแล้ว
อืม
เพราะว่าไม่ค่อยได้ เครื่องรุ่นนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วครับยี่สิบถึงสิบปีครับหาเดิมๆยากนะครับเนี่ยอันนี้เดิมๆเลยนี่นะครับ
เนาะ
นี่เสียงก็ก๊อก
อ่า อันนี้เป็น
แล้วก็มาที่
ยันมาพี่ร้อยสิบห้า วาย เอ็ม นี่ซ่อม
ร้อยสิบห้าอันนี้อันนี้เครื่องบิวแล้วทำแล้วนะครับ
อ่าวิวแล้ว ทำแล้วครับ
อ่าซ่อมให้แล้ว อ่าลำบากคนติดเหลือเกิน <laughs> ทุลักทุเล
งัดดีๆนะจ๊ะ อือหือ
อืม
นะ
ไม่ถนัดด้วยโอ้
โอ้
ย
ยโดน
เฮ้ย ดีนะเราหลบทัน ไม่เป็นไรครับติดยาก <laughs> เดี๋ยวหามุมก่อนเดี๋ยวหาหามุมยืนก่อน <laughs> เกือบครับเกือบเกือบ เราก็ลุ้นครับเมื่อกี้ลุ้น
เกือบเกือบแล้ว
ไม่เกือบติดนะครับเกือบฟาดผม <laughs> เออคือเครื่องมันวางอยู่กับพื้นนะครับก็ค่อนข้างจะหมุนยากหน่อย อ่าเดี๋ยว
เอาไหมเอา
อ่ะอันนี้ได้ฟังแน่นอน แต่
หาวาวไม่เจอแล้ว เฮ้ยมันแค่นี้นะ
อ่า ได้ฟังเสียงครับ ร้อยสิบห้า สิบหรือสิบเอ็ดแรงครึ่งครับ นี่ครับอ่า มีสองตัวเหรอพี่อาจารย์ว่า
ครับ
มีสองตัวนะครับ
มีสองตัวพี่อันนี้นี่
ตัวตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้
นี่เป็นแอล เอ็ม นะพี่
อันนี้ แอล เอ็ม ครับ
อ่า
แอล เอ็ม เขียว
แอล เอ็ม เขียว
<laughs> อันนี้มือหมุนกลาง
กลางนี่หมุนหน้า
อันนี้เท่าไหร่นะลืมถาม
อันนี้สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่นะครับอันนั้นตัวเนี้ย
อ่าบิวแล้ว อันนี้สองหมื่นหนึ่ง
อันนี้สองหมื่นหนึ่งอ้าวทำไมถูกกว่ากันนะ
อันนี้เป็นร้อยห้า
อ๋ออันนี้มันเป็นร้อยห้านะครับ
อ่าห้าแล้วเป็น แอลเอ็ม
ร้อยร้อยห้าครับเป็นมือหมุนกลางอันนี้มันเป็น
พี่ หมุนกลาง หมุนหน้า
ร้อยสิบห้าหมุนหน้าครับนี่นี่ครับ
เกือบ
เกือบครับเมื่อกี้เกือบแล้วโค้งแล้วพี่อาร์ต
โอ่งก
แล้วตัวนี้อ่ะตัวนี้ก็หมื่นสี่ห้าร้อยเหมือนกันใช่ไหม
็ อันนี้นี่เก้าห้าพี่ตัวละหมื่นสามห้าร้อยไม่ได้ซ่อมพี่
อ๋อไม่ได้ซ่อมหมื่นสามห้าร้อยตามสภาพนะครับหมื่นสามห้าร้อย
ตามสภาพเลยครับ แต่ติดยังติดดีอยู่นะ
แต่ว่าเครื่องติดได้ใช่ไหม
ติดได้ครับ
อ๋อเครื่องติดได้ครับ มามาดูโครงกันบ้างครับ
ก็มี โอ่งครับพี่กระทิงแดง เค เอส นะพี่เนาะตัวตัวละหมื่นเจ็ดห้าร้อยหมดเลยพี่ทุกตัวเลย
กระทิงแดง เค เอส เจ็ดสอง
น่าเจ็ดสอง
หมื่นเท่าไหร่นะ
หมื่นเจ็ดห้าร้อยพี่ทุกตัวเลย
หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับทำสีให้แล้วนะครับพ่นสีเคลือบแลกเกอร์ให้นะครับเก็บงานเรียบร้อยครับ
ใช้
นี่พร้อมใช้แล้วครับหมื่นเจ็ด
เจ็ดห้าร้อย
ห้าร้อยสามมีมีสามตัวเนาะ
สามตัว
สามตัวครับ แล้วก็บิ๊กจิ๋วอ่ะ
ก็บิ๊กจิ๋วบิ๊กจิ๋วก็ตัวละหมื่นพันห้าร้อยพี่
หมื่นพันห้าร้อยพร้อมล้อปะ
อ่าพันห้าร้อยความล้อขับได้ครบอย่างนี้เลย
พร้อมล้อ ก็คือไปทั้งคุดตัวเนี้ยเหมือนที่เขาปิดไปเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ก็เขาปิดเอ่อมือเล้งไปนะครับ
ไปทั้งชุด อ่าที่
แล้วทางด้านหน้าล่ะพี่
ทางด้านหน้าก็มีหลายราคาพี่ไปดู
ไปไปดูด้านหน้ากันบ้างครับ อยู่ติดอ่าเส้นพิจิตรกำแพงนะครับเลี้ยวจากอ่าปวกสูงมาเนาะ
อ่า ใช่ปักปักหมุดมาร้านสะอาดเจริญยนต์พี่
ปักหมุดมาร้านสะอาดเจริญยนต์จะขึ้นเลย
อ่าร้านสะอาดเจริญยนต์เลยปักมันจะขึ้นเลย
อ่ามันจะขึ้นแล้วก็มาถึงหน้าร้านเลยครับ
ปักหมุดมาไม่ถูกหรือไงก็อบตบ้านนาพี่มันคือละ
เนี่ย อบตบ้านอ่าถ้าเกิดว่าปักหมุดไม่ขึ้นก็อบตบ้านนา
อ่า อบตบ้านนา
ขึ้นแน่นอนครับ
คือละครับพี่
มีรุ่นไหนบ้างพี่อัน
เก้าพันห้าหมดเลยพี่
ชุดหน้าเนี่ยนะ
อ่าจัดโปรถูกๆไปเลยพี่
เก้าพันห้าทุกตัวเลยนะ
ที่ทำสีแล้วนะพี่นะ
ที่ทำสีนะ
เก้าพันห้าหมดเลย
อ๋อที่ทำสีนี่เก้าพันห้าหมดเลยนะครับตั้งแต่นี่ปึ๊บ
แต่ตัวตัวนี้ไม่ใช่นะพี่นะ
อ๋อตัวนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่นะ
อาจจะว่าที่ทำสีนะครับที่หาที่หาที่เห็นหางใหม่ๆนะนะเก้าพันห้าทุกตัว
เฉพาะที่ทำสีนะพี่นะ เก้าพันห้าทุกตัว
แล้วชุดหลังอ่ะ
ชุดหลังก็ตัวละหกพันห้าพี่
อืมตัวละหกพันห้านะครับชุดหลังนี่ตัวละหกพันห้า อ่ะนะครับ เบอร์โทรครับเดี๋ยวจะซูมก่อนปั๊บศูนย์หกหนึ่งครับห้าเจ็ดห้าห้าสองห้าหกครับร้านช่างอัดครับ ก็ถ้าเกิดว่าดูในคลิปฟังเสียงไม่รู้เรื่องครับอยากเห็นตัวจริงก็มาที่ร้านได้เลยมาฟังเองดีกว่าครับมา
อ่า ใช่ใช่
ต่อรองราคากันเองครับ ไม่ไม่ต้องโทรมาหาผมนะโทรไปเบอร์ที่ผมให้ทิ้งในในคลิปนะครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ